สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังและการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของสาวเสียงดีจากมหาสารคามน้องกีต้าร์นิภาพรให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องกีตาร์ได้รับทราบสำหรับคลิปนี้มีสองข่าวดีด้วยกันนะครับข่าวดีแรกน้องกีตาร์เตรียมขึ้นเวทีคอนเสิร์ตกับ Network on Tour ในวันอาทิตย์ที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สระบุรีจังหวัดสระบุรีงานนี้ศิลปินมาหลายท่านเลยนะครับพี่ต่ายอรไทยพี่กุ้งสุทธิราชก็มาด้วย เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ที่จังหวัดสระบุรีและพื้นที่ใกล้เคียงรอส่งกำลังใจให้กับน้องกีตาร์และศิลปินท่านอื่นๆได้เลยนะครับและข่าวดีที่สองน้องกีตาร์เตรียมปล่อยเพลงใหม่อีกหนึ่งเพลงแล้วนะครับเพลงนี้ถ้าท่านใดได้ชมรายการดวลเพลงชิงทุนเมื่อวันที่สิบห้าสิงหาคมที่ผ่านมาก็จะได้รับฟังเพลงนี้เป็นครั้งแรกและที่แรกน้องกีตาร์มีโพสต์ก่อนรายการดวลเพลงชิงทุนจะออกอากาศในวันที่สิบห้าสิงหาคมไว้ดังนี้เย็นนี้ร้องเพลงใหม่ในรายการดวลเพลงชิงทุนนะคะร้องให้ฟังก่อนเพลงยังไม่ได้ปล่อยนะคะเป็นเพลงที่สองในอัลบั้มชื่อเพลงบ่มีมองยืนน้องกะสิถอยแกรมมี่ปล่อยวันที่เก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะทาง YouTube เอฟ ซี แฟนคลับทั้งสองข่าวดีนี้รอรับชมได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องกีตาร์ไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องกีตาร์และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับขอบคุณครับ